สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปที่แล้วอ่า ให้เก่งมาได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมว่า ไอ เหยื่อที่ไอ้เก่งนั้นผสมหรือว่าซับหรือว่า เราใช้ซับนั้นซับอย่างไรเนาะนี่นะครับโครงไก่ครับผมซับให้มันละเอียดละเอียดหรือว่าให้มันเหลือกๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผสมดินเนี่ยครับผม ดินอันนี้เป็นดินจอมปลวกนะครับ เก่งขุดมา ดินจอมปลวกครับผม ใส่ลงไป จอมปลวกแท้ๆแล้วครับ ปลวกมันยังมีครับนี่ นี่ไต่ไปไต่มาอยู่ครับเดี๋ยวเก่งขออนุญาตขย่ำขย่ำให้มันเข้าๆกันนะครับผมเดี๋ยวก็มาพร้อมกันเนาะ ท่านผู้ชม พยายามอ่า ขย่ำหรือว่าแตวให้มันเข้ากันนะครับ ระหว่างอ่า ชิ้นไอ้โครงไก่นะครับที่เราสับมาเนาะ กับไอ้ ขี้ดินจอมปลวกนะครับ ที่จริงจะใส่ไข่ด้วยก็ได้นะครับท่านผู้ชมเพื่อเพิ่มความคาวมันนะครับ แต่วันนี้เก่งไม่ได้ใส่ครับผม นี่ เดี๋ยวเก่งขอนวดนวดก่อนนะครับ นวดก่อนนวดมันเข้ากันเข้าเข้ากันก่อนนะครับ นี่ ผู้ชมหลังจากที่ เราแตวหรือว่าเราผสมมันเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเก่งจะปั้นให้เป็นลูกเป็นลูกนี้เนาะ เพราะว่ากระเดียว เพราะบางลานเรามีสิบสองอันก่อนนะครับ ไปน้องแมวไปติ้วติ้ว มาน้องแมวมา แวะมาเวียนแล้วท่านผู้ชม ในเตี้ยเขาปั้นนี่คือส่วนผสมมันก็มีหมดนะครับ มีทั้ง ดินจอมปลวกแล้วก็ เนื้อหนังไก่นะครับผมโครงไก่ที่เราซับไว้ มาครับขออนุญาตปั้นก่อนนะครับผม ปั้นเสร็จเรียบร้อย จำนวนสิบสองแกน จอมนี่ครับเดี๋ยวเราไป เก็บก่อนครับน้องแมวลูกกิน <laughs> สิบสองแกนครับ นี่เก็บก่อนเดี๋ยวไปใส่บังลอนด้วยกันนะครับใส่ที่บังลอนบรรจุลงกระบอกด้วยกันนะครับ ไปครับผม มาถึงก็ จอมลงปากกระบอกแล้วครับจอมแล้วครับเดี๋ยวเก่งจะเขย่าลงคนเดียวนะครับผม จะใส่ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่าการใส่กระบอกให้เก่งใส่แบบนี้เลยนะครับ ปั้นเป็นโครงไก่กับ ขี้ดินเนาะ เดี๋ยวเก่งจะเขย่าให้มันลงไปด้านล่างอยู่นะครับ นี่ หย่อนให้มันลงไปเข้าปากเข้าปากไว้ ก่อนลืมนะครับ ถ้าลงไปก่อนเดี๋ยวจะลืมเดี๋ยวไม่ได้ใส่นะครับ นี่ สิบสองลูกสิบสองแกน ใส่ลงไป นี่ สวัสดีครับ นี่ครับ ลูกที่สิบสอง ลงไปแล้วครับปืบปืบ นี่ครับผม โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไอ้เก่งขออนุญาตเขย่าเหยื่อให้มันลงไปด้านล่างแล้วก็เดี๋ยวเราไปปากันที่หมายเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปครับผมเดี๋ยวเก่งขออนุญาตเขย่าแล้วไปเจอกันที่หมายเลยนะครับไปครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมแมลงนี้เจอกับไอ้เก่งแหมแล้วนะครับผม อ่า วันนี้ไอ้เก่งจะพาท่านผู้ชมมาดักบังลอนนะครับจำนวนสิบสองตัวครับเหยื่อก็ตามที่ไอ้เก่งให้ท่านผู้ชมได้ชมในข้างต้นนะท่านผู้ชมเนาะ โอเคครับท่านผู้ชม ไอ้เก่งขออนุญาตเปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วครับไอ้เก่งจะไล่ไซส์มันเซตแล้วเขาก็มาปะกันทำกรรมตอนที่ไอ้เก่งมาจอยหรือว่ามายามนะครับท่านผู้ชม ดูฮะ ไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันทำแล้วครับผมตอนใส่นะครับผมไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไอ้เก่งขออนุญาตไปใส่แล้ว เราตัดภาพไปตอนที่เรามายามเลยนะครับผมไปครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม แมลงนี้ไอ้เก่งปลาท่านผู้ชมมา ยามบังลอนของเฮาที่เก่งใส่ไว้ตะวานะครับผมภายในพื้นที่ป่าบอนแห่งนี้นะฮะ อันนี้อาจจะเป็น รอบท้ายๆแล้วครับท่านผู้ชมที่เราจะได้มา ใส่บังลอนกันเนาะเพราะว่า มันเริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วครับท่านผู้ชม ไอ้เก่งคิดว่า ฝนมามีป่ามันก็คงจะเริ่มหายากแล้วครับผมอาจจะเบนไปทางหาหนูแล้วครับต่อไปนะครับท่านผู้ชมตังเพกับไอ้เก่งกับไส้นะครับ แล้วก็ที่แน่เราจะพยายามบอกแรกๆตังเพก่อนนะครับผมไปครับผม ไปกันเลย ลุยขี้เปิ๊บไปก่อนนะครับ ดูฮะ ดูโอ้โหจมตีนจมตีนแล้วนะครับไปครับผม โอ้ท่านผู้ชม แต่ว่าไอ้เก่งมา น้ำจะท่วมกับบอกหมดเลยนะครับ แต่นี่น้ำมันลงครับท่านผู้ชมเพราะว่าฝนตกนะครับเอาล่ะ ถ้ามันจะอาหารเป็นลายก่อนครับท่านผู้ชมมีน้ำอีก โอ้ตายแล้วท่านผู้ชม บอกแรกกับบติดแล้วครับผม เอาแล้วน้ำมันลดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูบอกที่สองกันครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูฮะโอ้กระบอกที่สองกับเหมือนกันครับท่านผู้ชม ดูฮะ น้ำหนีหมดครับ น้ำมันลดนะครับแต่ว่าไอ้เก่งมา น้ำอยู่บนเพก่อนนะครับโอ้เรียบร้อยครับท่านผู้ชม น้ำลงครับผมปุ่นไปอยู่ปุ่นหมดครับน้ำ เอาละ จะเป็นลายก่อนที่ท่านผู้ชมน้ำหนี โอ้โอ้ ไม่โดนครับหลังที่สองก็ไม่โดน มาดูหลังที่สามกันครับ โอ้ท่านผู้ชม น้ำหนีหมดอ่ะ โอ้ย จะเป็นลายกว่านี้ โอ้หลังที่สามก็ไม่โดนครับไปครับเดี๋ยวถ้าหลังใดโดนได้เก่งจะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะ โอ้ท่านผู้ชมน้ำหนีหมด มาครับมาดูทางแรก โอ้โหนะเหมือนกันหมดครับท่านผู้ชม น้ำหนีละหมดครับ โอ้แย่ จะไปได้อยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะ ป่าที่ไหนไปอยู่ไหมแม่น้ำแห้งแบบนี้ โอ้ แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วไม้นี้ ป่ามันไปตอนเข้าครับ โอ้ แต่ว่าแม่ น้ำยังเต็มอยู่นะครับท่วมบางลานอยู่เลย เนี่ย ทุกๆกระบอกนะครับน้ำจะท่วมหมดนะครับแต่วันนี้พอเอามาจอยปุ๊บ เรียบร้อยแล้วครับ ดู น้ำหนีหมด อ่ะน้ำหนีละ ไอ้เฮ้ย เอ้ยไอ้เฮ้ย โอ้แย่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  ปลายฝนต้นหนาวครับ น้ำหนีละ บังลานหมดเลย โอ้ยแย่ละ เก็บก่อนครับผม โอ้อย่างได้นะ มันหนีละกันแบบนี้น้ำจ๋า โอ้ย นะครับตอนนี้ได้มาละ เอ่อ เก้ากระบอกนะครับเหลือสามกระบอกครับท่านผู้ชม อึ๊บ ฝากไว้ตรงนี้ก่อน สามกระบอกกับมีทั้งปูนนะครับ ไปครับผม โอ้ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม สิบสองอัน มาได้สักตัวครับผมเพราะว่า น้ำมันลดหนีหมดครับน้ำมันลงนะครับผมเพราะว่าหนองน้ำมันมีลุ่มหมดนะครับ แต่ว่าไอ้เก่งมาน้ำอยู่ตรงบนนี่ยังมีอยู่นะครับแต่วันนี้น้ำหายหมดครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ไอ้เก่งขออนุญาตรบกวนเวลาท่านผู้ชมไว้เพียงสั้นๆเพียงเท่านี้เนาะ โอ้บ่ได้ครับท่านผู้ชม น้ำมันลดหนีครับ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ไอ้เก่งขออนุญาตรบกวนเวลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ มาได้ตัวทำแล้วครับท่านผู้ชม เหตุเพราะว่า อ่าไปก่อนตามกลไกธรรมชาตินะครับน้ำมันลดครับท่านผู้ชม ไปครับ ไปครับ วันนี้ดีหน่อยครับฝนตก ฮ่าป่าก็มาได้ ไปครับท่านผู้ชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ต้องขออภัยแต่แต่ละครับท่านผู้ชมไปครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ